นี่ผมคิดไปเองหรือว่าคนที่ชื่อเบียทริสที่เป็นเอลเมื่อกี้มันน่าสงสัยวะถ้าสมมติว่ามันเป็นเนื้อเรื่องออกแนวแบบ ความจริงแล้วไอ้พวก follower พวกนี้แม่งไม่ใช่คนร้ายหรอกความจริงแล้วฉันนี่แหละเป็นคนที่หลอกเธอให้ไอ้นั่นเองอะมันก็เป็นอะไรที่แบบผมสามารถคิดได้นะ มันเป็นเนื้อเรื่องแบบเห็นบ่อยๆอะ ซาโดราหรือแอสเตติกนักเดินเรือเอ๋ยเจ้าเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทอดสมอ สวัสดีค่ะ แต่โชคดีนะที่เธอเนี่ยไม่ได้อยู่ในน่านน้ำที่อันตรายอะไรนักหนาในณขณะนี้ เอ๊ะ ในน้ำอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วเหรอหลังจากที่วิญญาณเนี่ยได้ถูกเจือปนโดยความชั่วร้ายเนี่ยมันเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะล่องเรือข้ามทะเลไปได้อีก อะมึงพูดถึงเหี้ยแต่ว่ากูไม่เก็ต ความชั่วร้ายเนี่ยมันจะหลอกลวงแม้แต่คนที่ระมัดระวังตัวเองถึงแม้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นก็ตามแต่ว่าพวกเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องชัยชนะกับไอ้พวกศัตรูพวกนี้ ชั่วร้ายแล้วพวกเราเนี่ยจะจัดการความชั่วร้ายได้อย่างไรกันเพราะเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องได้รับความชัยชนะจากความต้องการทางร่างกาย ความต้องการอย่างนั้นหรอ ความโลภความละโมบโลภมากยังไงเล่า แล้วยังไงวะกูไม่เก็ต แต่ว่าฉันเนี่ยได้เก็บอะไรมากมายระหว่างทางนี้ด้วยนั่นหมายความว่าฉันเนี่ยกลายเป็นคนร้ายไปแล้วอย่างนั้นหรอ ฟี ได้เปิดหีบทองคำระหว่างทางมาที่นี่หรือเปล่า หีบทองคำ ฉันไม่คิดว่าฉันเนี่ยเคยเปิดอะไรแบบนั้น casket มันคือศพโลงศพมากกว่านะมันไม่ใช่หีบและดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเธอเนี่ยยังไม่อยู่ในน่านน้ำที่อันตรายเรือผดุงความยุติธรรมของเธอเนี่ยยังไม่ตกอยู่ในอันตรายจนมาถึงทุกวันนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเธอเนี่ยเข้าไปใกล้โลงศพสีทองเมื่อไหร่ก็หันเรือหนีทันที ไม่เก็ตว่ะ โอเค ไอคนนี้เนี่ยเขาพูดถึงว่าแบบเหมือนกับ การผจญภัยของเรามันก็เหมือนกับการล่องเรืออะไรแบบเนี้ย ถ้า จะให้สรุปแบบนั้นนะผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นการผจญภัยของพวกเราเนี่ยการล่องเรือ ในน่านน้ำพวกนี้เนี่ยมันมีแบบสิ่งชั่วร้ายอะไรมากมายแต่ว่าเธอเนี่ยอย่าละโมบโลภมากอย่าไปเปิดโลงศพสีทองเป็นอันขาดเขาเตือนมานั่นเองนะแปลไทย โว้เฮ้ย ไอ้เจ้าตัวน้อยแกเนี่ยมาประลองกับข้าเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่าตายซะ โว้ เธอเนี่ยจะต้องอร่อยแน่ๆเลยเนี่ยยุ่ม มีพุงด้วย ไอ้นี่ใช่ป่ะที่เราห้ามเปิดไม่ มันต้องเป็นโลงศพสีทองดิ รูนไฟ รูนหิน มีไก่บนโต๊ะด้วยไก่คงอร่อย Rune Stone อย่างนั้นเหรอ Spell Casting Rune Speed บวก1 H ใช้ MP น้อยลง 50% ด้วย แล้วต้องเป็นธาตุ rune เท่านั้นเหรอ หรือว่ายังไง อันนี้ไม่ค่อย get ฮะ อะไรคือ rune เว้ยเขาเตือนเราแล้วว่าอย่าเปิดหีบทอง แต่จะเหลือเหรอ เอ้ย มันต้อง save ก่อนเลย ต้อง save ก่อนลองใช่ไหมหาที่ save ก่อนลอง ถ้าสมมติว่าหาเจอเดี๋ยวก็ต้องหาที่ save ก่อนไอ้นี่มันดูไม่น่าไว้ใจ นั่นไง ไม่ต้องอะไรสักอย่างแน่นอนเห็นหน้าตาแล้ว เอาเฮ้ นี่มันกลับมาที่ base แล้วนี่กลับมาที่ฐานทัพนี่ว่า โอ้เย save ทัพเลย แล้วก็ โอ้โห กูผ่านมาเมื่อกี้ตลอดกูมีตังค์แค่60เนี่ยนะ What จริงดิตังค์แม่งหายากว่ะเกมนี้ ทางนี้ขึ้นไปข้างบนเนาะ โอเค หวัดดี อันนี้เรามาอยู่ชั้นเดียวกับไอ้โลลิปาของเมื่อตะกี้ใช่ไหม น่ากลัวเนี่ย เราจะต้องไปเผชิญหน้ากับเขาเป็นตัวต่อไปอย่างนั้นเหรอหวัดดี โอ้ อันนี้คือ อ๋อสาวน้อย เธอเนี่ยรู้วิธีการเปิดประตูอันนี้หรือเปล่า คุณพูดเป็นเหรอคะ แน่นอนอยู่แล้วสิ ฉันเนี่ยพูดเป็นอยู่แล้ว แต่ว่ากอบบินที่ฉันผ่านมาเนี่ยฉันไม่เคยเห็นเขาพูดเลยนะคะ มันมีเหตุผลแล้วนะ กอบบินอย่างพวกเราเนี่ยไม่สามารถให้ไอ้เจ้าพวกคุกคูโครนเนี่ย เห็นพวกเราเนี่ยพูดได้เลยนะฮะ คุกคูโครนคืออะไรวะ คุกคูโครนอย่างนั้นเหรอ การพูดเนี่ยได้ถูกแบนแล้วนะพวกเราเนี่ยถูกแบบโจมตีแบบซีซัวซีซัวโดยไม่ให้เหตุผลด้วยซ้ำไม่มีใครที่แบบไม่ทำตามคำสั่งของเธอเนี่ยจะไม่โดนทำโทษอย่างเป็นอย่างสาหัสเลยล่ะนะ ฉันแบบไปแล้ว ประตูเจ้านี่เนี่ยมันไม่เปิด ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะ ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะลองเปิดดูด้วยกันอ๋อเขาขายของด้วย ขอบคุณนะ ตอนนี้ฉันเนี่ยออกจากที่ดีได้แล้ว bye bye บอริส ไว้เจอกัน โอเค เฮ้ยอะไรกัน What กอบบินเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน ไม่เป็นไรใช่ไหมนั่น และอีกอย่างหนึ่งฉันเนี่ยได้พบอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วนะ เธอเนี่ยเชิญดูได้เลย อ้าว แล้วเธอจะไม่พูดอะไรหน่อยจ๊ะ น้องสาวน้อย ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ Castle Lower Lantern Key อ๋อแล้วเราเป็น shop นั่นไง มันเริ่มมีลางแล้วอะว่าเบียทริสไม่ใช่ตัวดีแน่นอนแหละ ดาบยาวอย่างนั้นเหรอ ดาบยาวมันดีกว่าอันที่แล้วไหมโอ้ก็โอเคนี่นะไม่แย่เบียทริสฉันสงสัยในตัวเธอมากขึ้นเรื่อยๆนะ เธอเป็นใครกันแน่ทำไมเธอถึงไปฆ่ากอบบินผู้บริสุทธิ์เขาอย่างนั้นฮะ มันมาขายของกูอีกกูจะคุยกับมึงไม่ได้ไม่ให้มึงขายของไม่นะกอบบิน no ทำไมถึงทำกับกอบบินอย่างนี้กอบบินทำอะไรผิด อ๋อใช่ เมื่อคราวที่แล้วเขินเขาบอกว่ามีคนบอกว่าผมพลาดชุดว่ายน้ำของน้องเขาไป ต้องกลับไปเก็บชุดว่ายน้ำจากที่ไหนสักแห่งที่แม่งอยู่ใน minimap นี้อีกอย่างนั้นหรอ แหมแต่มันเป็นชุดว่ายน้ำเลยนะ ถ้าสมมติว่าเป็นชุดว่ายน้ำเราจะพลาดได้อย่างพลาดพลั้งได้อย่างไรกันแต่ถ้าเป็นชุดว่ายน้ำก็คือต้องกลับไป ทางไหนสักแห่งที่เราลงไปเนี่ย ลงไปเลี้ยวซ้ายน่าจะอยู่ฝั่งนี้มั้ง ฝั่งนี้เรายังไม่เคยไปอ่ะ เพราะมันไปไม่ได้ไงไม่เคยไปเพราะมันไปไม่ได้ไปเถอะเอ้ยกระโดดลงแล้ว จำได้ว่ามัน ไอตัวสลามมันอยู่ที่ไหนสักแห่ง no นี่ไงสลามอยู่นี่ไม่ใช่ไอตัวน้องผีอยู่นี่ที่เราต้องเปิดประตูเข้าไปอะเนาะแต่ปัญหาคือไอประตูนี้เรายังไม่ได้กุญแจเลยนั่นเองนะ ถ้าไม่ได้กุญแจทำไงก็หาสิครับ เอ้ยนี่ไอ้กุญแจลามี่เจอโนลามี่คือน้อง twintail ที่ เป็นบอสที่เราฆ่าไปนั่นเองนะ ฉันเนี่ยทำอะไรให้กับเธอฉันเกลียดเธอฉันไม่อยากเจอเธออีกเลยอ้าว แล้วคนที่เป็นผีด้านล่างเขาไปทำอะไรให้น้องเขาโกรธเนี่ย นี่ไงได้กุญแจมาแล้ว เย้ แล้วเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลย แล้วถ้าสมมติว่ากูกดสวิตช์แบบนี้แล้วกูจะลงไปข้างล่างอ๋อกดงี้ไง เปิดได้แหละ เปิดแล้วล่ะ ไหนเขาต้องการเข้าไปเพราะว่าอะไรเราเห็นกระดูกจากข้างนอก จำได้แล้ว ฉันเนี่ยกำลังตามหาเพื่อนของฉันอยู่แต่พวกเราเนี่ยได้ทะเลาะกันเรื่องอะไรงี่เง่างี่เง่าพวกเราเลยแยกทางกันไปและฉันเนี่ยก็โดนถูกโจมตีโดยสลามแล้วก็กลายเป็นอย่างนี้นี่แหละ ขอบคุณที่อุตส่าห์ช่วยเหลือฉัน ขอโทษนะที่ฉันให้เธอเห็นฉันในสภาพสมเพชแบบนี้ ชื่อของเธอคือ จำได้แล้วลามี่ชื่อของเธอคือลามี่ อันนี้คือเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ น้องโลลี twintail เขาบอกว่าเขาเกลียด เป็นเพื่อนที่แบบอะไรไม่ดีทะเลาะกันอะไรของมันก็ไม่รู้ถ้าสมมติว่าเจอลามี่แล้วก็ช่วยเหลือเธอด้วยเธอเนี่ยมีผมสีเขียว twintail ไว้เจอกัน แต่ว่ากูฆ่าปัญหาคือกูฆ่ามันไปแล้วไงเข้าใจไหม นี่ไง swimsuit มาแล้ว Journal number 5 ฉันเนี่ยพยายามที่จะ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างหนูทดลองทั้งสองตัวเนี่ยในการที่จะควบคุมแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จพอสมควรมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่พวกเราเนี่ยอาจจะต้องมีวิธีการแบบ สร้างขวากหนามระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสองคนเพื่อทำให้พวกเขาเนี่ยแยกจากกัน คือในที่สุดแล้วเรารู้ใช่ไหมว่าคนได้ถูก summon มาในโลกนี้แล้วเสร็จแล้วก็เพื่อมาทำอะไรสักอย่างอะและไอ้พวกนี้เหมือนมันทำการทดลองกับคนที่ถูก summon มาเหรอ อะไรประมาณนั้นมั้ง ยังไม่ได้เขายังไม่ได้ความเท่าไหร่นี่มีชุดว่ายน้ำด้วยพอลาใส่แล้ว น้องเขาก็ใส่ชุดว่ายน้ำไปเลย เผื่อชอบ แต่ชุดว่ายน้ำเราใช้ไม่ทันแล้วอะ ชุดว่ายน้ำมันต้องใช้ตอนที่ สู้กับบอสอะ เพราะเราจะได้กันสายฟ้าพอเวลาผ่าใส่น้ำด้วยซึ่งไม่เก่งแล้ว <laughs> ไปใส่ถุงมือก่อน ไปใส่ถุงมือแทนบอกให้หยุดจอมมารอะไรนี้แต่จริงๆแล้วผมว่าโดนอัญเชิญมาเป็นหนูทดลองมากกว่าเหมือนเรากำลังโดนหลอกให้เราทำอะไรหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้แล้วไอ้เจ้าเบียทริสนี่ก็อาจจะเป็นแบบตัวร้ายหลักเลยก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ไหม อาจจะเป็นไปได้ โดนอัญเชิญมาให้ใส่ชุดว่ายน้ำ เข้ากับด่านมาก ใส่ชุดยอดว่ายน้ำยาวๆเลยจริงเหรอ ผมชอบชุดนักเรียนมากกว่าชุดว่ายน้ำ มันไม่มีพริ้วๆ <laughs> ผมชอบชุดนักเรียนมากกว่า ชุดว่ายน้ำอย่างน้อยมันก็เก่งตรงที่ว่าเราถ้าสมมติเราเสกสายฟ้าใส่น้ำมันก็ไม่โดนเรา <laughs> รู้สึกว่าเก่งอยู่แค่นั้นจริงๆนะ แล้วรู้สึกว่ากันเปียกได้มั้งถ้าจำไม่ผิด โอ้ยหน้าหนาว โอ้ยหวัดดี ไม่นึกว่ามึงเป็นศัตรู ไอ้เชี่ยมึงอย่าเล็ดอย่ามา do you wanna build snowman ใส่กูได้ไหม แม่งมาชวนกู build snowman บ้าจริง โอ้เฮ้ย โดนอะไรลงไปนะเนี่ยเจ็บจัง จะตายแล้วด้วยเบลอร์หมดเลย โอ้สายตาผ้ามัวเอาไฟไปกิน โอ้โดนกรีดแล้วกลายเป็นน้ำแข็ง นี่แน่โอ้โดนกรีดแล้วกลายเป็นน้ำแข็ง โอ้โดนกรีดแล้วกลายเป็นน้ำแข็งตาย นี่แน่ นี่แน่ เสียเฟรม เสียเฟรม เบรอ โอ้ snowman ไซกิโล The fuck What is that เอ้ยมีเคียวด้วย คุณเห็นเคียวนั่นไหมอยากได้ แม่งหลอกให้กูอยากได้แล้วหลอกกูไป bamboozle ใช่ไหมสัตว์ อะไรเนี่ย มีโลลี่ด้วย เอลโน เฮ้ยไอ้เจ้าคนชั้นธรรมดาเอ๋ยมานี่เร็วฉันเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจากแก อ๋อ คุณเนี่ยดูใสๆนะคะไม่เป็นไรใช่ไหม บ้าบอจริงๆในการที่ฉันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำตัวสุภาพให้กับคนชั้นธรรมดาอย่างแกเนี่ย แต่ว่าฉันเนี่ยเป็นวิญญาณที่แสนใจดีเพราะฉะนั้นฉันเนี่ยจะขออภัยในการที่แกเนี่ยทำตัวไม่สุภาพแก่ข้า แล้ว จะให้ฉันช่วยเรื่องอะไรอย่างนั้นหรือ แกเนี่ยเห็นไอ้เจ้าข้างๆฉันที่มันลอยอยู่หรือเปล่าไอ้นี่เนี่ยเป็นปีศาจที่ถูกต้องสาปตรงนั้น ไอ้กระต่ายแสนน่ารักตัวนั้นเหรอคะเป็นอะไรเหรอ ฉันเนี่ยถูก หลอกหลอนโดยไอ้เจ้าตุ๊กตาปีศาจมาเป็นร้อยๆปีแล้วมันเนี่ยไม่ให้ฉันพักแม้แต่คืนเดียว อ๋อถึงว่าสีตาเป็นหมีแพนด้าแบบนั้นไม่ได้หลับมา100 ปีเหรอคะ การที่เธอเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยมันทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกประทับใจจริงๆแม้แต่คนชั้นธรรมดาที่ต่ำต้อยอย่างแกก็ตามแกเนี่ยไม่เคยเรียนหนังสืออะไรอย่างนั้นหรือ ก็ ฉันคิดว่าเสื้อผ้าที่ฉันเนี่ยใส่อยู่เนี่ยคือชุดนักเรียนแต่ว่าฉันเนี่ยจำไม่ความจำเสื่อมฉันก็เลยไม่ค่อยแน่ใจค่ะ เอาเถอะยังไงก็ตาม ในการที่จะปัดเป่าไอ้เจ้าตัวปีศาจนี้ไปเธอเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอาเคียวต้องสาบมาจากด้านล่าง ทำไมมันเหมือนกับดักวะ เดี๋ยวบอกว่าเป็นกลไกอะไรสักอย่างเดี๋ยวบอกจะบังทางอยู่ ก็แค่เอาไอ้เจ้าตัว anvil คือไอ้ที่เขาไว้ลองตีเหล็กอะไอ้สองอันที่อยู่ด้านบนอะก็แค่เอา anvil เนี่ย ไอ้ไปวางไว้ที่บน ไอ้สวิตช์ที่อยู่บนพื้นแล้วประตูเนี่ยก็จะเปิดเธอเนี่ยก็จะสามารถไปเอามันได้ ถ้าสมมติว่าเธอล้มเหลวแล้วก็เธอเนี่ยก็สามารถออกไปแล้วกลับมาใหม่ได้ทุกๆอย่างเนี่ยจะกลับไปเป็นปกติ ไอ้กระตุยเนี่ยนะกูต้องทำลายมันนะแน่ใจเหรอ แน่ใจเหรอไอ้กระตุยนี่น่าทำลายอ่ะไอ้โอ้ สวัสดีพักพวก ไอ้นี่มันอะไรคาถากายสิทธิ์ Bundle of Earth Wand ลงไปข้างล่างเถอะ แล้วไงต่อ Shockwave โอเค แล้ว อ๋อมันเป็น puzzle นั่นเอง get และเข้าใจแล้ว โอเค อย่างแรกคือเราเห็นไอ้สวิตช์อันนี้ใช่ไหม มันเปิด gate 2อันด้านในอ่ะ แล้วเราเห็นอะไรอีก มีอะไรให้เราไขปริศนาได้ปะ มันไม่เห็นอยู่แค่นี้ แล้วมันช่วยอะไรได้วะเดี๋ยวก่อนนะถ้าเป็นตรงนี้ก็จะ กระโดดไม่ถึงเอื้อมอีกแค่นิดเดียว double jump ได้ไหมไม่ได้ เฮ้อถ้าทาดินมันทะลุพื้นได้ เมื่อกี้ผมเห็นผมทำป่ะมันไม่ถึงอ่ะ ดูดิมันไม่ถึงอ่ะต้องยืนบนที่ตีเหล็กยืนยังไงอ่ะไปยืนยังไงอ่ะยืนอย่างนี้เหรอ อ๋อ <laughs> แล้วถ้าสมมติว่าปลดตรงนี้มันผมว่าผมทำผิดแล้วล่ะ อย่างนี้ก่อน แล้วตรงข้างล่างนั้นจะ อ้าว ซะงั้น ซะงั้นนะปะโถเอ้ย ถ้าคาถามันหมด โอกาสได้วุธมันหายไปเลย โอเค แล้วก็ กดสวิตช์นี่ สวิตช์นั้นก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเปิด หลังจากนั้น what next ต้องเอาไอ้นี่ขึ้นมาข้างบนเหรอ อ๋อ เลื่อนไปฝั่งซ้ายใช่ไหม เอ้ามันไม่ตกอ่ะตกสิครับ แม่งเอ้ยนึกว่าจะไม่ตก แล้วก็เลื่อนไอ้นี่ขึ้นมาพร้อมๆกัน ถ้าสมมติคาถาหมดก็ไปซื้อได้มันมีอีก Bundle of Earth War น่ะมีที่ร้านค้า ไปฟาร์มตังมาขายของเยอะๆลูก ยังเก็บได้ แหม โอเคเรียบร้อยเย้ เคียว Pick up curse โอเคได้ quest ละ แล้วไงต่อ อ้อ ในที่สุดฉันเนี่ยก็ถูกปลดปล่อยจากไอ้เจ้าตุ๊กตาบ้าบอนั่นสักที ขอมันได้ไหมคะ ไม่ได้ฟังฉันเด้อมันโดนข้องต้องสาบเนี่ยเดี๋ยวมันเนี่ยจะหลอกหลอนเธอไปตลอดไปนะแม้แต่ความตายก็ตามค่ะแต่ฉันเนี่ยชอบตรงที่มันน่ารักมากเลยแหละ อยากจะทำอะไรก็ทำไอ้เจ้าคนชั้นธรรมดาเอ๋ยในขณะนี้ฉันเนี่ยจะไปพักก่อนละ หลังจาก100 ปีที่ จักรวรรดิของฉันเนี่ยโดนทำลายโดยแม่มดอันชั่วร้ายในที่สุดฉันเนี่ยก็ได้พักผ่อนสักที Best friend ได้ best friend มาแล้ววะ ง่ายวะง่ายเหรอ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ Earth Wand ในการไอ้นั่นนะเว้ย ง่ายเหรอ No pain no gain Effect stack 4ครั้งจากการโจมตีสำเร็จ และเอฟเฟกจะหายไปพอเวลา Attack ล้มเหลวทำให้เกิด Bleeding Damage 6 Damage บวก60 Attack บวก1และโดน Damage แรงขึ้นด้วย แล้ว Best Friend เนี่ยพอเวลา Best Friend โดนโจมตี MP บวก2 <coughs> กูเอาตุ๊กตาฟาดด้วย มันเก่งเหรอวะ <laughs> กำลังนึกอยู่ไอ้ตุ๊กตานี่มันเก่งเหรอ แต่ไอ้เนี่ยเก่งแน่ แต่ว่าแบบเล่นยากอยู่เนี่ย ปะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเล่นแบบ Dark Souls เล่นเล่นให้มันยากขึ้นไปอีก สุดมัน ลองดูลองดู เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราตีพลาดเราจะโดน damage 6แต่ถ้าสมมติว่าเราตีโดนเราจะมี damage เพิ่มขึ้นอะไรพวกนั้น แล้วเราได้รับ damage จากฝั่งตรงข้ามเพิ่มขึ้น 40%อีก อ๋อ มัน stack กับที่ตีเหล็กได้ด้วย ไปเก็บ stack ที่ตีเหล็กที่ตีเหล็กไม่อยู่แล้ว มีกระต่าย ผมยังไม่ค่อยแน่ใจว่ากระต่ายมันเก่งตรงไหนวะ ผมยังรู้สึกไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ อืม อืม อะอ๋ออ๋อตีโดนไหมเนี่ย ตีโดนไหมเนี่ยนี่เนี่ยอ้าว โดนโชริวเคนเต็มหัวเลย ขอดู pattern หน่อยสิเธอขอฉันดู pattern แป๊บหนึ่ง อยู่ดีมึงก็โผล่มาแล้วมึงเอา Let It Go มาเป็นกองทัพเลยนะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยกูตีช้าเลยนี่เนี่ยโอ้ยิ่งตีโดนยิ่งเร็วขึ้น แต่กูจะโดนแล้วก็จะตาย <laughs> แรงจัง นี่เนี่ยโอ้ว้าแรงมากเลยเว้ย มันบอกมันไอ status ของไอ้เจ้าเคียวเนี่ยมันบอกว่าอะไร มันบอกว่าเราได้รับ damage จากศัตรูเพิ่มขึ้น 40%นะเว้ย แต่ว่า Attack Speed เราจะบวก1 damage บวก60 stack 4 ครั้งด้วย ต่อการโจมตีก็คือ สมมติว่าเราโจมตีโดน1ครั้ง damage บวก60 ครั้งที่2บวก120อะไรแบบนี้ แล้วเสร็จแล้วพอเวลาเราครบ4ครั้งกลายเป็นว่าเราโดนศัตรูโจมตีแรงขึ้น 40% คูณ4เหรอวะ What the fuck สุดตีน เปลี่ยนอาวุธตีก็ดีนะ stack ก็ยังอยู่ มาปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม คุณโดน you wanna build a snowman ไงนั่งโดน snowman ต่อย2ทีตาย จะบ้าตาย นี่แน่ นี่แน่ Fire โอ้ my god ลองเปลี่ยนอาวุธดูก็ได้ one two three four five นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ไม่ อ๋อฮะแล้ว โอ้ จะตายแล้วนั่น ผมอะ เมื่อกี้เพราะผมตีไม่โดนใช่ไหมผมเลยโดน damage จากอาวุธตัวเองเนี่ย เยี่ยมไปเลย เอ้ยแม่งเรียกเซกิโร่มาบ้านะ บาคาโนเซกิโร่แม่งตีผม22 damage แล้วก็ลงมาข้างล่างขึ้นมาข้างบน แล้วก็กระโดด อ้าว เลือดผมหายไปค่อนหลอด เมื่อกี้ผมเห็น yes มา เรามาเตรียมความพร้อม ก่อนที่ผมจะตาย โอ้ยกระโดดหลบไม่ทันน่ะ ใช้เคียวอาจจะเสี่ยงไปก็เป็นไปได้อาวุธธรรมดาธรรมดาดีกว่าไหมโอ้ได้ เคียวมันมีม <laughs> ผมชอบมันมีมดี โอเค โหเฟสแรกแม่งโปรแล้วอะคิดดู โปรขนาดไหน โอ้ย Jesus ไหมครับ เอ้ยโลลิ ไอ้โอ้โหมีเฟส3ด้วย what กูต้องเล่นสด เอ้ยกูเดาถูก3ทีเลยเหรอวะ เมื่อกี้คือมันต้องเดา1ใน3ตัวใช่ไหมแล้วผมเดาถูก3ทีเลย <laughs> ผมคือถ้าให้ผมเดานะคือบอสมันเป็นบอสแบบแยกร่าง3อันแล้วเสร็จแล้วให้เราเลือก1ใน3ตัวว่าไหนถูกอันไหนผิดใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ผมเดาถูก3ทีรวดเลยใช่ไหม <laughs> ความเวอร์ของสตรีมเมอร์ครับ <laughs> ถึงแม้จะไม่ใช่สตรีมเมอร์แต่กูก็เวอร์ได้